วันนี้มีอะไรกิน
อ่อมกบ
กบ เฮ้ยเมนูเด็ดเมนูเด็ด มีอ่อมกบด้วยเฮ้ย อื้อหือฉุนว่ะ
ชุน
ฉุนจริง นี่ทุกคน เนื้อกบ กบที่เราได้สับไว้ อืม
ให้มันสุกก่อน
ฉุน
พริกอันนี้ไง พริกหอม
พริก ใส่พริกเข้าไปฮะ
อืม
พริกพริกเข้าไปตำปนกัน
พริกกับหัวหอม
พริกกับหัวหอม อืม อย่างฉุนนะเพื่อนๆ
ใส่พริกหอมไง
เฮ้ยฉุนจริง ฉุนมาก อ่ะส่วนผสม ก็จะมีเนื้อกบ
ใช่
เนี่ยทำพริกกับหัวหอม
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้เข้าไป
ใส่กบเข้าไป
แล้วก็จะคั่ว
ให้กบมันสุกก่อน
คั่วให้กบมันสุกให้มันหอม นี่มาดูส่วนประกอบอยู่ในนี้
ผักกระมังหนึ่ง
ผักหนึ่งกระมังกบสองตัว
กบตัวเดียวอ๋อสองตัวละ
สองตัวสองตัวนี่ ในนี้ก็จะมีใบมะระใบแมงลัก ใบต้นหอมนี่ เอานู้นลงนี่ นู่น
เอาก่อนดิให้กบมันสุกก่อน
นะ
ถ้าทำเป็นทำไมไม่มาทำเอง
น้ำ อ๋อ ก็อยากจะคุยไปงั้นเนี่ย
แกงบ้านตัวเองแท้ๆทำไม่เป็น
<laughs> แกงอ่อมกบนี้มันเป็นแกงแบบอีสานนะทุกคน มันคืออ่อมกบ
อืมแต่ทำไม่เป็นให้เมียทำ
นี่ เออ
แล้วเมียจะทำเป็นไหม
แต่เอ็ดบอเป็นอืม ให้เมียเป็นคนแกงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูบ้านเราดีกว่าเมนูบ้านเราวันนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้มีน้ำพริกมะเขือเทศ <laughs> ของแปลก
ทำแล้วเหรอ
ทำแล้ว
ไหนวะ
อยู่ในถ้วยนึง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันน้ำพริกมะเขือเทศทุกคน หืมใบผักชีโปะหน้า
อ่า
หมดเลย
ยังไม่เสร็จเลยอร่อยไปละ
นี่นะ เดี๋ยวขยับให้ดู
ชุ่นไปละ
นี่ ใบผักชีโปะหน้าอยู่ อาจจะมองไม่เห็นดูมันมืดเลยนะทุกคนนะ นี่ มันก็ต้องมีผักแก้มเขาเรียกเห็ดอะไรนะ
เห็ดอะไรวะโอรินจิเหรอ
โอรินจิอ่ะจากกวางตุ้ง แล้วก็มี ลูกน้ำเต้าน้ำเต้าต้ม
ใช่
มีทอดหมูเนี่ยของลูกชายเรา และ
เราอยากกิน
อืม
น้ำพริกมะเขือเทศ
อืมแล้วมีอีกหนึ่งเมนูคือ ยำปลาทู นี่ทุกคน เราไปดูอ่อมกบกันดีกว่า สำหรับใครที่ยังไม่มีเมนูที่จะ ทำวันนี้ก็
ทำอ่อมกบไปเลย
อ่าทำอ่อมกบไปเลย นี่ทำตามเราไปเลย ขั้นตอนแรกก็โขลกพริกกับหอมใส่ด้วยกัน
หอม อืม
โขลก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 ให้ละเอียด
อืม
อ่ะแล้วมาใส่หม้อ อ้าวปิดหม้อไปแล้ว
ปิดก่อน
ใส่หม้อเสร็จ
คั่วกบก่อน
ก็เอาเนื้อกบที่เราสับลงไปคั่วรวม ให้กบเป็นสุก
อืม
นี่
เราต้องคั่วกบก่อน
ดูหน้าตาดูหน้าตาทุกคน
นี่น้ำอูมามิก่อน
อืม
คุกคิก
อ่อมกบนี้เราต้องใส่น้ำเยอะไหม โคตรชุ่น
เราก็ต้องดูปริมาณของของเราสิ
นะ
อืม
ไม่จะเราต้องทำเหมือนต้มมันอย่างนี้ไหม น้ำฮะน้ำคุกคิกใช่ไหม
อืม ข้าวคั่วเราหายไปไหน
ข้าวคั่วมันก็อยู่เนี่ย
อันใหม่
อยู่ใน ไม่ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวรอนะทุกคนรอให้เนื้อ กบมันสุก นี่ เห็นเขากิน น้ำพริกมะเขือเทศก็เลยลองทำมั่ง
ยากยาก
ไม่เห็น อืมอยาก ก็เลยคิดที่อยากจะทำ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะทุกคนนะ
ร้อนมาก
ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วย กินร้อนช้อนกลางมันคือคอนเซ็ปต์ของหน้าร้อน เพื่อสุขภาพไม่งั้น
น้ำล้างครก
น้ำก็เออน้ำก็กินพอประมาณ อย่าไปกินเยอะมาก
นี่คือน้ำล้างครก
น้ำล้างครก น้ำล้างครกเข้าไป เพราะว่าอากาศร้อนถ้าเรากินน้ำเยอะเกินไปก็จะทำให้ท้องเสียเหมือนกันนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เราต้องกินร้อนช้อนกลางเท่านั้นห้ามกินของสุกๆดิบๆเลี่ยงได้เลี่ยง เพราะว่าตอนนี้ พวก เด็กๆเป็นกันเยอะ
อืม
ผู้ใหญ่ก็มีบ้าง เดือนแล้ว ตอนนี้กบก็น่าจะสุกละกบนี้มันไม่สุกยาก ใส่น้ำปลาเข้าไป
ปลาร้า
อืมเอาปลาร้า อ่า
หอมแล้วนะ
หอมแล้วสิ สูตรเด็ดรับรองว่าสูตรเด็ดแน่นอน
อืม
ทำอะไรก็อร่อย ตอนนี้บ้านเราก็กำลังทำกำลังวุ่นอยู่นะครับ
น้ำปลาหน่อยเดียวพอ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำหน้าที่
ของตัวเอง
อืมใครทำอะไรเป็นก็ทำมันนั้น
จะได้เสร็จเร็วๆ
อืมจะได้เสร็จเร็วๆ
ใส่ข้าวคั่ว
คั่ว
ใส่ข้าวคั่วปุ๊บมันจะหอมเลยนะ
อืม
หอมช่วยเลย
ชุย
อืม
คั่วมันสุกแล้วมันก็จะหอมชุยเลย
อืม มันจะหอมอบอวนเลย
อืม
อืม
มาแล้วมาแล้วกินมาแล้วกินมาแล้ว อยากให้โทรศัพท์อยากให้ท่านผู้ชมได้กินนี้จังเลยนะ
อืม หอมจริง
หอมมาก ตอนนี้น้ำเดือดแล้วปุ๊บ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 
โหแล้วผักเราจะใส่หมดไหมเนี่ยหม้อเนี่ย
ใส่ไปเลย ยุงก็ยุบ ไม่ต้องกลัวทุกคน ยังไงก็ยุบ ใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะผัก ใส่ผักไปครึ่งหนึ่ง
ให้มันยุบก่อน ถ้ามันเยอะจัดจะกินผักหรือจะกินกบไม่รู้
ดูยังเหลืออีกนี่
จะกินหมดป่ะไม่รู้
ต้นหอมบ้านเราเอง เราก็จัดซะ
คนมาเป็นดง
เพราะว่ามันแกนแล้วอ่ะ เราก็เลยจัด มันไม่งามแล้วเราต้องแยกแยก ขอเบลอเลย
มาเป็นดง
อืมมาเป็นดงเลย นี่ขนาดใส่รอบสองแล้วเนี่ยเต็มหม้อเลย กินมันเลย เราใส่ใบมะระไปหน่อยใส่ยอดมะระไปหน่อย เพื่อให้มันมีรสชาติที่ขมนิดนึง มันจะได้ไปตัด ตัดคาวอะไร
รอก่อนรอให้มันยุบ
อืม
มันยุบแล้วเราก็ชิมรส
ชิมรสปรุงตามใจปาก
ก็กินได้
อืม
ปรุงแล้วเนี่ยใส่อูมามิเข้าไป
จำเลยนะ
เหลือชิมว่าเค็มไหม
อืม
เพราะว่าเราใส่ปลาร้าไปแล้วเราจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะ
เค็มไม่เค็มค่อยว่ากันไปใส่อีกที ขออย่างเดียวอย่าให้มันเค็มเป็นก่อนถ้าเค็มนำแล้วลำบาก
ใช่ เติมได้
หน้าตานี่
ไม่เค็มก็เติมได้ เนี่ยมันจะมีใบแมงลัก
เห็นไหมทุกคนหน้าตา
มีหอม น่ากินนะ กลิ่นนี้แบบ
อืม
หืม
ได้ตักใส่ถ้วยเนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันดูใกล้ๆ
กลิ่นนี้มันอบอวลมาก
เด็ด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 
ใครจะชิมอ่ะ
ใครจะชิมอ่ะ พอชิมอ่ะ
อืม
แม่ชิมแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่อ่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
เหรอ
อืม
แม่ไม่กินกบ
ไม่กินกบ กินไม่เป็น
อืมแต่แกงได้ แม่ไม่กินปลาไหล
น้ำแค่นี้พอไหมเนี่ย
พอพอไม่ต้องเยอะหรอก นี่ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะทุกคนขอชิมก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวชิมให้ดู ขอชิมก่อนนะร้อนๆ อืม อืม
รู้อย่างเดียวไม่รู้เรื่อง
อืม อืมอืมอืม อืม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  ยังไงดี มันก็นัวๆแล้วแหละ เค็มแล้วนัวแล้ว โอเคนะ
ไว้ใจอะไรไม่ได้
เอาไม่เค็มอ่ะเพราะว่าเค็มแล้วนะ อ่ะไม่เค็มก็ไม่เค็มเติมเข้าไป ไงแจม ต้องเชื่อใจฝีมือลิ้นเขาอะ เพราะว่าเราฝากชีวิตเขามาตั้งหลายปีแล้ว
ทำให้กินมาจนโต
อืมปิดแก๊สยัง
เดี๋ยว
ฮะ
ให้มันเดือดก่อน
อ๋อ เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชมเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวรอชมกัน นี่เราก็กลับมาถ่ายผักให้ดูอีกที นี่ เห็นไปเลย กินผักกินชีสเพื่อสุขภาพ เราขายของอยู่หน้าโรงพยาบาลโพธารามนะทุกคนเป็นร้านโรตีตาเล้งเล็กๆเราก็ได้เห็นคนแก่เยอะแยะมากมายที่มีสุขภาพดี มั่งไม่ดีมั่งมาคุยแชร์ประสบการณ์กันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยทั้งนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยอะไร
เบาหวานความดัน
อืม ตักใส่หม้อแล้วตักใส่ถ้วยแล้ว อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยเบาหวานความดันนะเยอะมาก แต่มันจะนำไปสู่ โรคไตเป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุด
พอไหม
ดูดิดูดิ
กินคนเดียว
อ๋อโอ้ยจัดประเดช
ไป
บาย โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ